ทหารเขมรชาติเดียวในโลกนี่แหละค่ะที่ออกรบแล้วก็ต้องพาหอบลูกหอบเมียเอามาอยู่หน้าแนวอยู่ในบังเกอร์ด้วย คนเป็นเมียนี่ก็ขยันขันแข็ง ช่วยผัวกรอกดินระเบิดมือเป็นระวิง อย่างที่เราเห็นกันในคลิปบ่อยๆในโซเชียลนั่นแหละค่ะ บางคนก็พาเมียมานอนกกนอนกอดรักกันปานจะกลืนกิน รบไปด้วยรักกันไปด้วย แต่ก็ไม่เห็นมีชาติไหนออกมาเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชนบ้างเลย เพราะการทำแบบนี้ยังไงก็ผิดแปลกดีจริงๆ แล้วต้องบอกเลยค่ะว่าในช่วงที่ถูกไทยโจมตี ไม่ใช่แค่ทหารเขมรเท่านั้นที่กลายเป็นปุ๋ย แต่เมียทหารก็ไม่รอดค่ะ เป็นปุ๋ยยกครัว โดยเพจ Army Military Force โพสต์ภาพของทหารเขมรคนหนึ่งค่ะ ยืนถ่ายรูป ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นฐานทหารเขมรที่เสียหายทั้งหมด โดยทหารรายนี้โพสต์เอาไว้ว่า ผมกลับมาถึงฐานอีกครั้ง ทุกอย่างพังพินาศไม่เหลือชิ้นดี แม้แต่มอเตอร์ไซค์คู่ใจที่ใช้งานมานานกว่า 10 ปีก็เหลือเพียงซาก ท่ามกลางกองขี้เถ้า ฐานของเราถูกพวกเสียมยิงปืนคอเข้าใส่ วันที่ 20 พวกมันกระหน่ำยิงอย่างบ้าคลั่ง จนทำให้เราต้องสูญเสียพี่น้องทหารร่วมชาติไปถึง 6 นาย รวมถึงภรรยาของพวกเขาอีก 2 คน ทุกชีวิตได้สละชีพลงณที่แห่งนี้เพื่อปกป้องแผ่นดินของเรา หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ เช่น ฮะ ภรรยาทหารเสียชีวิต เมียอยู่บ้านดีๆแท้ๆ พาเมียไปตาย เอาเมียมาทำไมก่อน นี่มันสงครามไม่ใช่ฮาเลม นี่มันสงครามบ้านพ่อมึงเขาพาเมียพาลูกมารบด้วยไง ไม่มีชาติไหนเขาทำกัน ไฟ แล้วทำไมนายรอด นายทิ้งเพื่อนกับนายหญิงสองคนนั้นไปก่อนใช่ไหม จะไม่ตายเรียบได้ยังไงล่ะคะ เพราะกองทัพไทยรบโหดขนาดนี้ ล่าสุดกองทัพภาคที่ 2 เขาปล่อยคลิปยุทธการพิทักษ์ซัมแต่ ซึ่งจุดนี้เองค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดที่ทหารเขมรทั้ง 18 คน ยอมทิ้งอาวุธ จำยอมต่อทหารม้าของฝ่ายไทยยอมมาเป็นเฉลยศึก โดยทางเพจระบุว่าสมรภูมิซัมแต่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษคืออีกหนึ่งพื้นที่แห่งเกียรติยศบนแนวรบปีกซ้ายของยุทธบริเวณกันทรลักษ์การปะทะที่นี่เข้มข้นและเด็ดขาด ระหว่างหน่วยยานเกราะและรถถังของฝ่ายไทยกับกัมพูชา ท่ามกลางอาวุธยิงเลงตรง และการยิงสนับสนุนที่กดดันทุกวินาที ภารกิจของพื้นที่ซัมแต่คือโล่เหล็ก ป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้กำลังยานเกราะและรถถังโอบตีแนวรบสำคัญ ในพื้นที่ภูผี สัตตโสม และพระวิหาร ความมั่นคงของปีกซ้ายคือเงื่อนไขของชัยชนะ ทั้งยุทธบริเวณและซัมแต่ได้ยืนหยัดทำหน้าที่นั้นอย่างสมศักดิ์ศรี ชัยชนะครั้งนี้เป็นผลงานของอัศวินแห่งสนามรบ โดยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 614 ผู้ยึดมั่นในวินัย ความกล้าหาญและการทำงานเป็นทีม ภายใต้ไฟสงครามที่กดดัน หน่วยยังรักษาพื้นที่ ยับยั้งการโอบตี และคุ้มครองเพื่อนร่วมรบได้อย่างเด็ดเดี่ยวซำแต่ไม่ใช่เพียงชื่อพื้นที่ หากคือสัญลักษณ์ของความเสียสละ และความภาคภูมิใจของทหารไทย เกียรติยศที่จารึกไว้ด้วยหัวใจนักรบ และจะถูกเล่าขานในนามหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 614 ตลอดไป
ปฏิบัติเนี่ยมีความยากก็คือมีตั้งแต่พลทหารนายสิบแล้วก็นายทหารมาปฏิบัติงานร่วมกันเนี่ย
เวลาที่เราเข้าตีครับเราเชื่อใจกันและกันครับ
ไม่คิดว่าจะได้เข้าสนามรบกับผู้กองผู้หมวดจ่าเขาครับทั้งที่เป็นน้องเล็กสุดของทหาร
เราต้องเชื่อมั่นตั้งแต่ยุทโธปกรณ์ครับทหารม้าเนี่ยมียุทโธปกรณ์หลักก็คือพวกรถสายพานนะครับเหมารวมๆเลยก็คือรถสายพานรถถังอะไรประมาณนี้ ก็ต้องรู้ว่ายุทโธปกรณ์เราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรเราจะเอาชนะข้าศึกได้อย่างไร
มีแผนที่จะเข้าตี ที่เรายึดได้ ในครั้งนี้ก็คือทำแต่พื้นที่ตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยก็คือมันเป็นพื้นที่ตั้งของข้าศึกแล้วก็มีพิกัดมีอะไรเรียบร้อยเราไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าแนวหลังเขาเรียกว่าแถวที่สองเนี่ยมีอาวุธยิงสนับสนุนที่อยู่ใกล้มันสามารถยิงลงได้เลยสมมุติว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเป้าหมายแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป้าหมายเลย
ว่าพอข้าศึกเนี่ยเห็นยุทโธปกรณ์ใหญ่นะครับอย่างเช่นรถสายพานรถถังเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันคิดว่าเขาจะสู้ เขากลับถอดปืนแล้วก็ยอมเจอคนยอมแพ้เนี่ยขออนุมัติจับเป็นเชลยผู้บัญชาก็ทำตามหลักสากลว่าให้จับเป็นเชลย
ตีครั้งที่สองก็เพราะว่าข้าศึกได้ขยับเข้ามาอยู่ที่เดิม
นี่มันบ้านของเรา เราต้องเอากลับมาให้ได้
ความยากของครั้งที่สองเนี่ยคือเขามีเวลาในการเตรียมการเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเข้าในทุกๆพื้นที่นะครับเขาก็เลยเตรียมการมาเป็นอย่างดีบังเกอร์เขาหนามากนะครับต้องวางแผนละเอียด โดยการใช้โดรนนะครับ หลักๆคือการใช้โดรนตรวจว่า คูเดตตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้ใช้กี่เมตรแล้วมีหาการหักงอไปทางไหนถึงมีบังเกอร์ที่เท่าไหร่ผมเป็นคนที่ให้ทีมช่วยกันคิดแผน ถ้าแผนมีช่องโหว่เนี่ยให้ทุกคนช่วยออกคำเสนอแนะได้ พอทุกคนช่วยคิดแผนก็ให้ทุกคนเชื่อมั่นในแผน
ฐานม้ายันเกาะก็จะเป็นส่วนที่เข้าตี อย่างที่เขาบอกว่าช่วยดูมุมอับให้กันและกันครับ ของรถถังก็จะเป็น อาวุธหนักเวลาที่ไอ้ฝ่ายตรงข้ามครับ เขาตอบโต้มาหนัก ว่าจากที่เห็นมาคือเขายิงพวกผมยิงไป ปุ๊บฝั่งตรงข้ามเงียบไปสักพักหนึ่งครับ มันก็เป็นจังหวะให้ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบมากขึ้นครับ อย่างของผมบนรถมี3คน ก็แต่ละคนต่างทำหน้าที่ครับผมก็เชื่อใจ พลยิงพลขับผม ครับก็ช่วยทดแทนกันและกัน
ประเทศไทยรวมด้วยเลือดชาติไทย
ตอนนั้นที่เข้าไปค่อยๆเคลียร์ฟูเรตไปแล้วผมก็แจ้งกับหน่วยเหนือว่า เราสามารถยึดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตั้งแต่ 5% ไปจนถึง 90% ความรู้สึกตอนที่ 100% เนี่ย กดวิทยุไปแล้วพูดไม่ออก ทุกๆคนรายงานมาพูดแล้วคนพูดไม่ออก แล้วผมก็รายงานหน่วยเหนือว่าตอนนี้เราสามารถ ยึดพื้นที่ของประเทศไทยคืนได้แล้ว 100%
ตอนนั้นผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผบ.ทบ.ไปเยี่ยมป่วยผม ตอนนั้นแกบอกว่า ถามว่าเองโดนอะไรมาผมบอกผมเข้าตีพื้นที่ ซำแตครับเฮ้ยเรายึดได้แล้วนะเว้ยผมก็รู้สึกดีใจมากที่ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ
พอวันนี้มีโอกาสได้แผ่นดินของเรากลับคืนมาครับก็รู้สึกดีใจครับ โดยเฉพาะในวันที่เราปักธงชาติแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงชาติในแผ่นดินเดิมของเราครับ